สวัสดีครับเนี่ย เราดูการรื้อไปแล้วมาดูการประกอบนะครับ ว่าประกอบยังไงนะครับผมกับอู่ช่างบีมนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ ขั้นตอนการประกอบเป็นยังไงครับ มาดูกันเลย นะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเครื่องนะครับ เราก็มาแกะ ประเก็นเก่านะครับ ออกก่อนแล้วนำกระทรายมาขัดที่หน้าสัมผัสนะครับ ถ้ามีรอยกาวติดอาจจะรั่วได้นะครับ เลยต้องวีนี้นะครับ หาอะไรมาแคะๆนะครับ แคะ ตัวเครื่องนะครับ ที่เราจะมาประกบกันนะครับ นี่นะครับ แกะอันเก่าออกนะครับให้หมด นะครับ แล้วก็นำกระดาษทรายนะครับ มาลูบ ผ่านๆนะครับ ให้กาวออกให้หมด นะครับผมแบบนี้นะครับถูออกให้หมดนะครับ ที่มี กาวติดอยู่นะครับผม
ไม่ใช่ช่วงขังหมายถึง
อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ทากาวไปสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องทาเยอะนะครับ พอประมาณนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ พอทากาวแล้วก็เอาปลาเกนมาทาบนะครับ ดูให้ดีด้วยนะครับ ตามรอยตามอันนี้มันนะครับ แล้วเราก็เอาข้อนะครับ ข้อเหวี่ยงมาใส่ลงที่ แข้งที่ประกบนะครับ นี่เราดูแล้วก็ทำตามผมได้เลยนะครับ หยอดน้ำมันลูกปืนไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันอย่างดีนะครับผม สั่งมานะครับ หล่อลื่นอย่างดีเลยนะครับ น้ำมันตัวนี้ แล้วเราก็ เอาข้อเหวี่ยงนะครับ ไปใส่นะครับ เราดูแล้วดูทำตามได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ประกบนะครับ นะครับพอเราประกบ เครื่องเข้าหากันเสร็จเราก็มาขันน็อตนะครับ น็อตยึดทั้งหมด4ตัวนะครับยึดแคร้งนะครับผม1 2 3 4ตัวนะครับแล้วเราก็ขัน ก่อนจะขันนะครับขันให้เป็นรูปกากบาทก่อนนะครับแล้วค่อยมาไล่ทีละตัวนะครับให้แน่นนะครับ อย่าลืมนะครับไล่ให้ตึงเลยนะครับ นะครับทุกคนเห็นประเก็นที่มันออกมางี้ไหมเราก็ดึงออกงี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ มีดนะครับกรีดๆให้มันเสมอกับที่เราจะใส่ประเก็นเสื้อกับประเก็นหลีดนะครับ ทีนี้เราก็ มาใส่ นะครับ
อุ้มแดงใหญ่
นี่เสื้อนะครับ
ที่เขามีอ่ะเนี่ย โอ้มันต้อง น้ำใช่แสดงว่าน้ำใช่ไม่ค่อยมี
การที่เราจะใส่ลูกเข้ากับเสื้อนะครับ ใส่กับก้าน ทุกคนจะสังเกตเห็น มาร์กเป็นที่หัวลูกสูบเป็น mark สามเหลี่ยมนะครับ mark ตัวนี้จะหันไปทางท่อไอเสียนะครับ หันไปทางไอดีไม่ถูกนะครับ เนี่ย mark จุดสามเหลี่ยมจะชี้ไปทางไอเสียนะครับใส่ดูด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ น็อตยึดเสื้อนะครับจะมี4ตัวนะครับ ยึดเสื้อสูบนะครับน็อตมี4ตัวนะครับ เป็นเกลียวเบอร์10นะครับ แต่หัวจะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับ เราก็ขัน ให้แน่นเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ รั่วได้นะครับ ต่อไปเราก็ทำการใส่ลีดวาล์วนะครับทากาวไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ประเก็นนะครับประเก็นลีดวาล์ว ประเก็นลีดวาล์วจะมี2แผ่นนะครับแผ่นล่างจะเป็นแผ่นที่ ไม่มีเว้านะครับอยู่ข้างล่างอันที่มีเว้านะครับจะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มาใส่คัดนะครับชุดคัดแล้วก็ยึดด้วยน็อตนะครับ ขันให้ตึงเลยนะครับตัวนี้ ไม่มีลิ่มนะครับตัวนี้ไม่มีลิ่มนะครับ แบบเดิมนะครับ ที่เราไม่มีหัวเทียนปลอมแล้วก็เอาเชือกมาหย่อนลงรูนะครับ เพื่อให้ที่ดันหัวลูกสูบนะครับแล้วเราก็จะสามารถขันน็อต ที่จะให้แน่นให้ตึงได้นะครับ เชือกเราอย่าเพิ่งดึงออกนะครับเดี๋ยวเรามาขันจานไฟต่อฝั่งจาน ไฟก็จะมีลิ่มนะครับใส่ลิ่มให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ดูดีๆสังเกตเวลาเราจะใส่จานไฟลิ่มจะชอบหลุดนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ขันน็อตให้ตึงแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะหลุดนะครับ แล้วเราก็ลองหมุนดูว่าติดขัดอะไรไหมขัดข้องตรงไหนไหมลื่นดีไหมนะครับ ไม่ติดขัดได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ต่อไปก็มาใส่ชุดดึงสตาร์ทนะครับน็อตทั้งหมด3ตัวนะครับ ใส่แล้วก็ให้มันลงล็อกดีๆนะครับเวลาดึงจะได้ไม่ติดขัดนะครับเขี้ยวจะได้ไม่ รูดไม่แตกนะครับ ให้เราก็มาใส่ท่อไอเสียนะครับมีประเก็นด้วยนะครับท่อไอเสียนะครับประเก็นท่อนะครับ ถ้าคลิปยาวก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนอาจจะดูไม่จบแต่ว่าก็ เป็นความรู้ให้ใครเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคนที่ไม่รู้ก็ สำหรับรื้อมาแล้วก็ประกอบ ไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็สามารถดูและทำตามผมได้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวครอบนะครับครอบเครื่องนะครับ นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับการประกอบวันนี้ก็จบแล้วครับสวัสดี